ข้อเสียของสวิสคือห้ามกดชักโครกหลังสี่ทุ่ม มันจริงหรือเปล่าครับ บอกเลยว่าไม่จริงทั้งหมดค่ะ ต้องบอกว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างรักความสงบมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นที่สวิสเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยห้องน้ำเนี่ยมันอาจจะแบบว่า คือเสียงมันดังอะไรอย่างเงี้ย บางที่บางที่พักเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้อห้ามแบบว่าขอความร่วมมือว่าเอ้ยอย่ากดห้องน้ำหลังสี่ทุ่มนะคะ เพราะว่ามันจะเสียงดังรบกวนการนอนหลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ณปัจจุบันนี้ที่แขอยู่สวิตมาหรือว่าไปโรงแรมที่พักที่สวิตมานะคะ น้อยมากที่จะเจอข้อห้ามแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันเป็นท่อสมัยใหม่แล้วที่ท่อมันหนาค่ะ ทุกวันนี้นะคะแขเข้าห้องน้ำสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ ก็กดได้ปกติเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย และทุกที่ก็เป็นแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาจริงๆค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ มาที่สวิตแล้วแบบกลัวว่าโอ้โหฉันแบบเกิดอยากเข้าห้องน้ำถ่ายขึ้นมาแล้วแบบหลังสี่ทุ่มจะกดไม่ได้กดได้ปกติค่ะทุกคน ยากมากที่จะเจอแล้วมาแล้วแบบห้ามกดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาถ้ามีก็คงจะโชคร้ายมากๆ สบายใจได้เลยค่ะ